ได้อยู่
สวัสดีครับมาเจอกันนะครับกับ
สวัสดีค่ะ
สไตล์ธนากรเหมือนเดิมนะครับ เราได้มาเที่ยวที่สวน นะครับ
จุน
ป่าจุลพัฒน์นะครับผม ที่อุทัยธานีนะครับ โอ้วิวสุดยอดนะครับ วิวสวยด้วยนะครับผม ก็ ให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ จะได้ดูวิวเยอะแยะเลยนะครับ นี่ดูข้างหลังด้วยนะครับ มันจะเป็นป่า ตรงนี้นะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นที่ เลี้ยง ปลานะครับ ตรงที่เรานั่งนี้เป็นที่ เลี้ยงปลานะครับ ขอให้แฟนคลับทุกท่าน ถ้าใครได้ผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่ สวนป่าจุลพัฒน์นะครับ ที่อุทัยธานีอำเภอบ้านไร่นะครับ ผมก็ให้มาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ ขอฝากช่องของน้องนรินทร์ด้วยนะครับ น้องนรินทร์เปิดช่องใหม่นะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับว่า น้องนรินทร์ถ่าย การท่องเที่ยวนะครับ ของน้องนรินทร์ การท่องเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ น้องนรินทร์จะพาไปเที่ยวนะครับเนาะ ก็ให้มา ดูกัน ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ น้องนรินทร์ Channel นะครับนรินทร์ Channel นะครับนอหนู นะครับลอลิง แล้วก็สลีนอหนูนะครับนรินทร์นะครับ Channel นะครับผมนะเป็นภาษาไทยนะครับ กดติดตามได้ง่าย ๆนะครับสำหรับช่องของน้องนรินทร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นะสำหรับวันนี้ ผมจะมีนะครับฮานอยให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ นะครับ ให้จดไว้นะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับ ก็มีนะครับ91นะครับ90นะครับ20นะครับ23นะครับ21นะครับ94นะครับรูด9นะครับผมถ้าใครอยากรูดก็รูด9ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผมเนาะก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ จงโชคดีมีชัยนะครับ โชคลาภกันทุกท่านนะครับผมนะครับ นี่ก็มาดื่มกาแฟดูเขาทำอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่เอาไม้ไผ่ทำนะครับ เป็นที่หูหิ้วโอ้สุดยอดเลยครับนี่
ใส่แทนถุงหิ้ว
ใส่แทนถุงหิ้วครับเนี่ยคือนี่แหละคือ
เป็นไม้ไผ่
สวยงามมากครับ ใครมาที่นี่ก็โอเค กาแฟก็อร่อยแล้วนะครับ ผมการันตีได้นะครับ กาแฟอร่อยด้วย นะครับผม ก็เมื่อวานก็เฉียดไปเมื่อวานไม่ได้ปล่อยให้นะครับเมื่อวานยุ่งนะครับ อยู่บนรถนะครับมากักตัว14วันนะครับ ก็ โอเคนะครับเลยไม่ได้มาเที่ยวแต่ว่า ไปเช็คทุกที่ก็ไม่มีอะไรก็ ท่องเที่ยวได้นะครับแต่เที่ยวในที่โซนที่ เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับก็อย่างนี้แหละครับที่ผมมาก็พื้นที่สีเขียวนะครับ ก็ ฝากแฟนคลับทุกๆท่านนะครับเนาะ มาเขาก็เช็คเขาก็ตรวจก็โอเคก็เอาปล่อยได้นะครับเพราะว่าเราไม่มี โรคประจำตัวไม่มีอะไรนะครับเนาะ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเนี่ยเขา วัดมา ตลอดทางนะครับก็โอเค ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เพราะต้องรักษาตัวเองไว้เหมือนกันนะครับเนาะต่างคนต่างกลัวกันอย่างว่าแล้วนะครับไปไหนก็กลัวกันนะครับต่างคนต่างกลัวกันก็โอเคนะครับ แต่ฮานอยวันนี้ เราจะไม่กลัวนะครับเพราะว่าฮานอยวันนี้ เด็ดแน่นอนนะครับ อยู่กับน้องลินนะครับ โอเคนะครับก็จะบอกอีกทีนึงว่ามีตัวไหนบ้างนะครับมีนะครับ91นะครับ90นะครับ20นะครับ23นะครับ21นะครับ94นะครับนี่แหละครับคือ ฮานอยวันนี้นะครับ วันที่16มกราคม64นะครับผมนะครับก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมฝากช่องน้องนรินทร์ด้วยนะครับน้องนรินทร์นะครับเปิดช่องใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับ แฟนคลับ ของสไตล์ธนากรนะครับก็ได้ทำช่องให้น้องลินนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด ทำงานยากครับหางานยากก็เลย เรามี มาทำนะครับ ทำความ คลิปให้พี่น้องดูนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย นะครับผ่อนคลายตอนนี้โควิดกำลังมาแรงนะครับเนาะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ ชื่อณรินทร์ Channel นะครับ นอนหนูนะฮะแล้วก็ลอลิงนะครับ แล้วก็สลีนอนหนูแค่นั้นแหละครับณรินทร์นะครับเอาง่ายๆให้แฟนคลับ search เข้าไปดูได้ง่ายๆนะครับ นะครับ ก็น้องนรินทร์ก็ได้ทำเป็นช่องเพื่อ ให้พี่น้องได้ชมแถวสถานที่ต่างๆนะครับเนาะเดี๋ยวสไตล์ธนากรกับน้องลินจะ ไปทุกที่ที่แฟนคลับอยากเห็น อยากชมนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะครับเผื่อน้อง จะได้พูดเก่งๆนะครับนี่กำลังพูดเก่งเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าน้องพูด ดีหรือยังไงนะครับก็ช่วย สนับสนุนน้องด้วยครับ นะครับช่วยสนับสนุนน้องด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ เรามาฮานอยเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันเราได้สิ่งดีๆมาเราก็ให้นะครับให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ใส่เสื้อคู่ครับสไตล์ธนากรนี่ก็สไตล์ธนากรเหมือนกันนะครับนะ ก็ฝาก สำหรับพี่น้องด้วยนะครับก็ วันนี้นะครับขอให้เฮงรวยๆปังๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่เข้ามาดู ช่องสไตล์ธนากรขอขอบคุณมากนะครับ ขอให้โชค ลาภเข้าไปในตัวท่านขอให้ได้เงินเต็มกระเป๋ากันทุกๆท่านเลยนะครับผม นะครับสำหรับสไตล์ธนากรก็โอ้ดีใจนะครับที่มี พี่น้องแฟนคลับไม่ทิ้งกันนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ เราได้ มาอยู่ด้วยกันในตรงนี้นะครับ เรา จะหาแต่สิ่งดีๆมาจะหาโชคหาลาภมาให้พี่น้องอย่างเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยว ผมจะสรุปนะครับหวยรัฐบาลทั้งหมดเลยนะครับเราจะให้พี่น้องว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ชัวร์ครับ นะครับหวยใหญ่นะครับ ไม่เยอะแต่ชัวร์นะครับก็ขอฝากไว้กับ พี่น้องด้วยนะครับ ให้เข้ามาถ้าใครเข้ามาจะได้โชคได้ลาภกันทุกท่านนะครับเนาะ คอยดู ความร่ำรวยของแฟนคลับนะฮะ ต้องมีนะครับ แฟนคลับของสไตล์ธนากรได้ยินข่าวดีว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สักคนก็เป็นไปได้นะครับเนาะอะไรก็เป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ เราได้มา <coughs> อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีตัวไหนบ้างนะครับคือ91นะครับ90นะครับ20นะครับ23นะครับ21นะครับ94นะครับนี่คือสไตล์ธนากรจัดให้แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ถ้าใคร เข้ามาดูเข้ามาชมจะได้เห็น โชคลาภ ของแฟนคลับทุกท่าน เงินเต็มกระเป๋าแน่นอนครับเย็นนี้นะครับตั้งแต่5 โมงขึ้นไปนะครับ เงินจะล้นกระเป๋ากันทุกท่านนะครับ สไตล์ธนากร วันนี้ก็ ขอยุติ ไว้แค่นี้นะครับ ก็ ไว้ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ